การออกแบบตราสัญลักษณ์เกี่ยวกับพระราชพิธีซึ่งเป็นสถาบันกษัตริย์แบบนี้เนี่ยเริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะอาจารย์พินิจคะ
ตามที่ได้ทราบและศึกษามานะฮะก็เริ่มตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่สี่
ค่ะ
แม้กระทั่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะฮะพวกเหรียญตราต่างรัชกาลที่สี่ก็
ค่ะ
ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ริเริ่มสร้างขึ้นมาครับ
อ๋อในยุคสมัยนั้นมันสะท้อนอะไรคะว่าทำไมถึงต้องมีการออกแบบตราเหล่านี้ขึ้นมา
คือ สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ทางต่างประเทศนะฮะ ได้นำไม้สายสะพายมาทูลเกล้าถวายรัชกาลที่สี่
อ๋อค่ะ
นะ สีแดงนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นมูลเหตุให้รัชกาลที่สี่เนี่ยคิดว่าจะต้องสร้างเครื่องราชภรณ์สายสะพายก็เรียกพวกเหรียญตราดาราอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
เป็นการตอบแทน กับต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
ก็เริ่มมา
ทีนี้มาถึงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีแห่งรัชกาลที่ 9 รัชกาลปัจจุบันขอไล่จากอาจารย์สุนทรก่อนเลยนะคะก็คือวันนี้ทุกท่านนั้นเตรียมผลงานมาด้วยนะคะอาจารย์ขาอาจารย์อธิบายประกอบไปด้วย
เป็น ผมถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสได้ออกแบบ งาน ที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมนะครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะ เครียดพอสมควรในการทำงานเพราะไม่แน่ใจว่าการทำงาน ที่จะออกมาเนี่ยจะ ถูกต้องตาม หลักวิชาการหรือตามเรื่องของงานพระพิธีนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของสูงทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้การทำงานเนี่ย ซึ่งผมจำเป็นจะต้องค้นคว้าก่อนที่จะ ออกแบบขึ้นมาเมื่อได้รับมอบหมายทำงานชิ้นนี้ ผมก็ต้องศึกษาค้นคว้า
ค่ะ
จากผู้รู้ในเรื่องของพระพิธีต่างๆ
ค่ะ
พระพิธีเกี่ยวกับเรื่องรัชมังคลาภิเษกเมื่อผมได้ศึกษาค้นคว้าในข้อมูลต่างๆผมก็เลยมาจัดรูปแบบในเรื่องขององค์ประกอบ
ค่ะ
ทางศิลปะคราวนี้ความรู้ของผมเข้าไปในเรื่องของงานศิลปะนะครับ ก็เลยได้อัญเชิญ พระราชลัญจกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือตราประจำรัชกาล
ตราประจำรัชกาลประจำพระองค์นะฮะอัญเชิญมา เพราะว่าในความหมายของพระราชลัญจกร ซึ่งมีความหมาย ในการ เสด็จขึ้นครองราชย์
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็ นอกจากนั้นก็จะมี เครื่องประกอบ ที่ในการเสด็จขึ้นของราชย์ก็คือ เครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์
เครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ก็คือเครื่องราชูปโภคที่แสดงความเป็นกษัตริย์
ครับผม เครื่องราชูปโภค ถูกต้องครับ
มี 5อย่างด้วยกันค่ะ
ถูกต้องครับอย่างสีพระราชยากรของพระองค์ท่านนี้เป็นสีเดิมที่ได้มีออกแบบไว้แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
ส่วนเครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์ก็คือของจริงก็เป็นทองคำ ฉะนั้น ใน การที่เรานำมาเขียนขึ้นเป็นภาพก็เป็นสีทองนะครับ
ค่ะ
ส่วนฉัตรขาวก็ตามแบบของจริงเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็ส่วนผ้าแพรแถบนี่ก็ เป็นสีชมพูที่ผมเลือกสีชมพูเพราะว่า
ค่ะ
สื่อความหมายว่าสีชมพูเป็นสีประจำรัชกาลที่ 5ครับ
อ๋อ
แล้วก็ ในวาระที่ ฉลอง รัชมังคลาภิเษกครั้งแรก ในแผ่นดินก็คือสมัยรัชกาลที่5 เป็น
อ๋อค่ะ
ครั้งแรกที่มีการเฉลิมฉลอง
ให้เหมือนกับแสดงความเป็นมาของพระราชพิธีนี้
ครับผม
อ๋อค่ะขออนุญาตถือเพราะว่าสนใจอักษรที่พิมพ์อยู่ใต้ภาพนี้นะคะ อาจารย์ก็ติดสติกเกอร์ไว้ตรงนี้บอกว่าเป็นแบบที่โปรดเกล้าแปลว่าอาจารย์ตอนที่ส่งแบบถวายนี่หลายแบบเหรอคะ
ส่งแบบเดียวครับ
แบบเดียวแล้วก็บอกว่าอันเนี้ย
แบบเดียว แต่ว่าไอ้ตรงนี้เขาพิมพ์ติดมากับแบบใช่ไหม อันนี้ผมก็ตัดออกไปแล้วในส่วน มันเพราะมันเยอะมันใหญ่มาก
อ๋อค่ะ
ก็เลยการเก็บรักษาลำบากผมก็เลยตัดเอาเฉพาะส่วนที่ <laughs> จะเก็บรักษาไว้ได้
ทีนี้เนี่ยกว่าที่จะโปรดเกล้าลงมาว่าอนุญาตให้ใช้แบบนี้เผยแพร่เนี่ยนะคะต้องมีพระราชวินิจฉัยอะไรต่างๆหรือว่าอาจารย์ต้องแก้แล้วแก้อีกสักกี่รอบคะ
ของผมบังเอิญโชคดีไม่ต้องแก้อะไรครับ
ไม่แก้เลยโอ้โหค่ะ
ครับไม่ต้องแก้อะไรครับผม
ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะนี่ก็คือตราพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกนะคะต่อไปอาจารย์พินิจเนี่ยเป็นตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ5รอบค่ะ
หลังจากที่ผมเกษียณอายุราชการแล้ว
ค่ะ
ท่านอธิบดีทวีศักดิ์เสนานรงค์นะ ก็มาปรารภว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะเจริญพระชน มาอายุ5 รอบแล้วในปี 2530 นะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าอยากจะให้ออกแบบตราสัญลักษณ์นะ
ค่ะ
ผมก็ เต็มใจทีนี้เมื่อผมได้รับมอบหมายแล้วผมก็มาคิดว่า จะต้องออกแบบเป็นอย่างไรจึงจะเป็นการถวายพระเกียรติ
ค่ะ
พระเจ้าหัวนะฮะ ผมก็ได้ความบันดาลใจจาก ตราแผ่นดิน
ค่ะ
สมัย รัชกาลที่ 5 ซึ่งออกแบบโดยเสวกเอกหม่อมเจ้าประวิตรชุมสายนะฮะผมก็เลยเห็นว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลย ก็อัญเชิญตราเนี่ยมาใช้งาน
ค่ะ
โดยเอามาเป็นบางส่วนนะครับก็คือคชสีห์ ที่อยู่ทางด้าน ขวาของตราที่มีงวงเป็นช้าง
ขวาค่ะ นี่ใช่ไหมคะ
อันนั้นราชสีห์ค่ะ
อันนี้
อันนี้ก็เป็นความหมายของฝ่ายกลาโหม พวกทหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนทางด้านซ้ายนี่เป็นภาพราชสีห์ก็มีความหมายเป็น แบบพลเรือนสมุหนายก
ค่ะ
นะเพราะทั้งสอง ฝ่ายเนี่ยทั้งทหารและพลเรือนเนี่ย นะรวมทั้งตำรวจด้วยก็มีส่วนแค่ว่า พดุงรักษาพระราชอำนาจ ในด้านในการปกครองประเทศ
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ ส่วนตรงกลางนั้นก็แปลงจากตราแผ่นดินซึ่งเป็นตราอาม
ค่ะ
มาเป็นพระแสงจักร นะฮะก็หมายถึง พระบรมราชวงศ์จักรี
ค่ะ
ตรงกลางก็มีอักษรว่าปรมาภิไธยย่อภปร
พปร
ครับ แล้วข้างบนก็มีพระมหาพิชัยมงกุฎซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์อย่างที่อาจารย์สุนทรได้เขียนไว้แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างล่างนั้นนะก็เป็นพระครุฑผ้า พระครุฑผ้านี่ก็เป็นเครื่องหมายของ รัฐบาลประชาชน
ค่ะ
นะที่เทิดพระเกียรติพระเจ้าหัว นะฮะ และก็มีส่วนประกอบให้รู้ว่าเป็นเบื้องบนเป็น สวงสวรรค์ก็มีเมฆ นะครับ
อืมค่ะ
และก็แพรแถบข้างล่างนี้ ผมก็ใช้เป็นสีแดง
ค่ะ
นะฮะเพราะสีแดงเนี่ยเป็นสีที่ทางตะวันออกเรานิยมกันมาก
ค่ะ
คนจีนก็จะถือเป็นสีของจักรพรรดิฮ่องเต้
อ๋อค่ะ
ครับ
ในนี้เนี่ยเขียนตรงท้ายบอกว่าออกแบบโดยนายพินิจสุวรรณบุญก็คืออาจารย์ แล้วก็ระบายสีโดยนายสุเมธพุทธพวง
ใช่ครับ คุณสุเมธก็เป็นผู้ช่วยผม
<laughs> อาจารย์สุเมธ ค่ะ
ถ้าจะพูดไปของผมในปีแรกของอาจารย์สุนทรนี่เป็น ชุดเล่นรุ่นที่สองนะต่างกันที่พศของผม30อาจารย์สุนทรนี่31ราชมังคลาภิเษก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ครับ
เวลาทำถวายส่งถวายพร้อมกัน
ถวายไปพร้อมกัน
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันต่อเนื่องกันนี่ฮะ ปี 30กับ31
จริงๆทำตั้งแต่ ปี29
ค่ะ